วนกินแต่หญ้าปลูกอยู่นี่พี่น้อง ไปไป ไปอีหล่าขึ้นไปทางเทิงเด้อ พู้นไปหาพ่อเราอยู่ทางเทิงพู้น อืม กินไป พู้น กินขึ้นไปพู้นละ กินอยู่ก็เหลียวห่วงหมู่ จักสิไปห่วงหยังเขา บรรยากาศตอนแลงพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ้านเรา จ้ะ นี่ ตรงนี้ตอนที่แรก ปลูกมันเด้พี่น้อง ปลูกมันแล้วก็เลย พอกู้ออกก็เลยบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดประโยชน์อย่างอื่นก็เลยเป็น ปลูกหญ้าไปเลยจ้ะ ให้ ให้หญ้าเกิดเลย งัวเราก็ปล่อยงัวเรามาเล็มเนาะจ้ะ ปล่อยงัวเรามาเล็มกิน เพราะว่าคันเราปลูกมัน มันก็สิเน่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าฝนก็ คันยามฝนนี่คือดูแลยาก ก็เลย ก็เลยตัดสินใจว่าบ่ บ่ปลูกมัน ก็เลยเป็นหม้องเลี้ยงงัวไปเลยจ้ะ หญ้านำริมรั้วก็หลายจ้าพี่น้อง นี่ เพิ่นก็กินของเพิ่นนั่นล่ะ ก็เที่ยวกินเที่ยวเซาเมื่อยของเพิ่นไปล่ะ แวะเกากินหญ้าไปแวะเกาคางไปล่ะพี่น้อง วนลงมาอีกแล้ว นี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะ มีแต่ป่าหญ้าเบิดเด้อนี่พี่น้อง แต่ว่างัวเจ้าของมีแค่สองตัว งัวมีสองตัวแต่ว่าหญ้านี่คือ สาวแตมว่าบ่ต่ำกว่า เจ็ดแปดไร่ดอกพี่น้องหญ้า แต่ว่างัวมีแค่สองตัว พู้นเนาะจ้ะตัวหนึ่งอยู่พู้น กินอยู่พู้น กินอยู่ป่าพู้น อีกตัวหนึ่งกินอยู่นี่ ว่าฟ้ามันครึ้มก็เลย ปล่อยเลี้ยงจ้ะ ปล่อยเลี้ยงไปส่วนหนึ่ง เพราะว่าคัน เดี๋ยวย้านเพิ่นบ่อิ่ม ไปหยังล่ะบัดนี้ขึ้นมาแม่ ขึ้นมาขึ้นมา ไปอีหล่าขึ้นไปกินหม้องเก่าไป ไปไป ขึ้นไปกินหม้องเก่าเด้อ แล้วมากินหญ้าพ่อเราไป ไปไปขึ้นไปกินเทิงพู้นน่ะ ขึ้นไปกินเทิงพู้นอย่าเว้ายาก มัดเมีย มัดมีเอ้ย ไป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  ไปลูกละ ขึ้นไปกินเทิงเทิงพู้นแหม อันนี้ไว้ถ่าเกี่ยวแหม ไปขึ้นไป ไปเร็ว ไปเร็ว เออ ไปพู้นไป ไปหาพ่อเราอยู่เทิงเทิงพู้นแหม พู้นแหมขึ้นอีหล่ากินขึ้นไปเทิงเทิงพู้นแหม กินนี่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 กินนี่เร็วเร็ว งัวก็เว้าง่ายง่ายดอกพี่น้อง เว้าง่ายคัก บอกง่าย สอนก็ง่าย บอกไปทางหนึ่งแล่นตามทางหนึ่ง ไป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  ไปมันมีไป ไปเร็วๆ ไป ไปเร็วอีหล่าขึ้นไปเทิงๆพู้นแหม ไปไปไป ขึ้นไป ไปขึ้นไป ไปเร็วๆ อืมขึ้นไปทางเทิง เร็วๆ ขึ้นไปทางเทิง กินขึ้นไปพู้นน่ะ พู้นแหล้ว แต่มาเห็นหน้าตา แต่มาเห็นหน้าตา ขึ้นไป ไปเลย ขึ้นไปเลย ไปเลย ไปไปหาพ่อเฮาไป ไปเร็วมันมีเร็ว ไปอีหล่าไปหาพ่อเฮาเด้อ กุน ขึ้นไปไป ไป มายืนแนมหน้ากันอยู่นี่ สิอิ่มยามใด กิน นี่ล่ะจ้าพี่น้องบรรยากาศ โอ้พอไปพู้นพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวไปตรงภูเขา มี เขาเอิ้นอิหยังอะก้อนเมฆลอยเต็มอยู่พี่น้อง ลอยเต็มภูเขาอยู่หมอกเต็มภูเขาอยู่พี่น้องพู้น เดี๋ยวไป บรรยากาศดีคักจ้าบรรยากาศบ้านบ้านเรา พู้นพี่น้อง เมฆเต็มภูเขาอยู่ ถือว่ามื้อนี้บรรยากาศดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศ มื้อเช้ามื้อคืนก็ฝนตกเนาะ บัดนี้มื้อนี้ตอนแลงก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาจ้ะ แต่หั้นบ่ทันตกดอกพี่น้อง บ่ทันได้ตก สาวแต๋มก็เลยเอางัว มาเฝ้างัวนี่ล่ะจ้ะ เฝ้างัวเอางัวกินหญ้าก่อนห่าเที่ย ฝนตกมันสิบ่ได้ กินหญ้าเนาะ มันหั้นวนมากินตั้งแต่หญ้าปลูกเราอยู่นี่ บอกไปกินทางเทิงมันก็บ่ไป ไป ย่าง กินหั้นก็กินบ่ได้ว่า แล้วเที่ยวมากินแต่หญ้าปลูกแหม เอ๊ะเป็นจั่งใดวะ พ่อข้อยจ่มแล้วพี่น้อง มาปล่อยงัวใส่ ปล่อยงัวใส่หญ้าปลูก นี่ล่ะจ้าพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกเราเนาะ ชนบท งัวก็เลี้ยง ข้าวก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง นาก็ต้องเฮ็ด มันก็ต้องปลูก อ้อยก็ต้องปลูกจ้ะ เฮ็ดหลายอย่างผสมผสานปนเปกันไป พอได้เลี้ยงครอบครัว พอได้จุนเจือครอบครัวเนาะจ้ะ แต่ถามว่าชีวิตแบบนี้อยู่แล้วสำบายใจบ่ สำบายใจเดะจ้าพี่น้อง บ่ต้องไปยุ่งกับไผ บ่ต้องไปวุ่นวายกับไผ เราก็อยู่แต่ส่ำเราเนาะพี่น้อง มีส่ำใดเราก็กินส่ำนั้น บ่วุ่นวายบ่ซับซ้อนจ้ะ เพราะว่ามีแต่งัวก็พอแรงแล้วล่ะพี่น้อง ได้เว้านำบ่เซาสบเซาปาก นี่ พู้นแหล้วเบิ่งเพิ่นกินหญ้าเป็นหยังพี่น้อง กินคำใหญ่ ชั่วสิสงบพี่น้อง ชั่วสิกินหญ้าแบบนี้ได้ โอ้ย งัวผู้ข้า นี่ ต้องเจอ ผู้นี้ ผู้นี้จั่งกินง่ายจั่งเว้าง่ายพี่น้อง เอาไว้ไสก็กินมุบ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  บ่เลือกจ้ะผู้นี้ กินบ่ยาก กินง่าย แต่ว่าผู้นี้นี่ อยากเลือกแหน่จักหน่อยอยู่ เลี้ยงงัวยามแลงพี่น้อง พู้นเบิ่งข้าวสาวแต๋มเหลียวไป จักสิเห็นข้าวรึบ่เห็นเดะพี่น้อง หญ้าหลายกว่าข้าวแล้ว จักเป็นหยัง มาอะไรจ๊ะ หืม มาอะไรจ๊ะสาวน้อย สาวน้อยมาอะไร กินหญ้าไป ไป ที่อิ่มติ บ่กินหญ้า หืม บ่กินหญ้ามันสิอิ่มติ ไม่เกาเด้นี่พี่น้อง อิ่มแล้ว อิ่มหลายเติบแล้ว คุณพ่อเข้าไปในบ้านแล้ว ได้ยินเสียงรถบ่ได้ กินหญ้าไป ไปเร็ว ยืนแนมรถ โอ้ ฝนภูเขา เมฆหายไปแล้วจ้าพี่น้อง แสดงว่าบ่น่าจะตกดอกมืดมาซื่อๆมื้อนี้ วันนี้ฝนไม่น่าจะตก มืดมาซื่อๆ บ่พากันไปกินหญ้าเด้บาดนี้ มายืนให้เกาอยู่เนี่ย อิ่มแล้วเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แม่นบ่ อิ่มแล้วเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง มัดหมี่ มัดหมี่ไปกินหญ้าเร็ว เร็ว ไป มัดหมี่ไปกินหญ้า ไหมอิ่มแล้ว อืม ไปแล้ว ไปออดหลอดสอดศรีสะเกษแล้วบัดนี้ ไปที่ชอบที่ชอบของเพื่อนพู้นละพี่น้อง นี่คนหู คนหูไม่เกาหัวให้นี่ กินหญ้าไป บ่ทันเขาเดะ บ่อิ่มทันเขาเดะ ไปเร็ว ไป พู้น มันมีไปลัก มันมีไปลอยกินหญ้าแล้ว เดี๋ยวไปจัดการมัดหมี่ก่อน จ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวแต้มก็สิขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้า สิขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่านี่ก็ได้เวลาสิเอางัว งัวเข้าคอกแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็สิได้เอางัวเข้าคอกแล้วเนาะจ้ะ สาวแต้มก็ฝากช่องน้อยๆของสาวแต้มไว้แหน่เด้อพี่น้อง ช่องสาวแต้มพาตะลุยเนาะจ้ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อพี่น้อง เพิ่งมาเริ่มเฮ็ดใหม่จ้ะพี่น้อง อาจสิ เอ่อ ผิดพลาดตรงใดก็พี่น้องก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้เด้อจ้ะ อยากมีหม้องอยากเตือนหม้องใด อยากให้สาวแต้มปรับปรุงหม้องใด อยากแนะนำหม้องใดก็ฝากไว้ได้เด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็สาวแต้มขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า